ทีนี้ทำไมเราถึงบอกว่า ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ดี เอ็น เอ มันสามารถที่จะจำลองตัวเองได้เนาะ การจำลองตัวของ ดี เอ็น เอ เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ replication นะคะ ทำไมต้องจำลองตัวเองก็เพื่อที่จะถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากคุณพ่อคุณแม่ไปสู่รุ่นลูก จากลูกไปสู่รุ่นหลานนั่นเองนะคะ แล้ว ดี เอ็น เอ เนี่ยสามารถควบคุมเซลล์นะคะ บอกให้เซลล์เนี่ยสังเคราะห์โปรตีนมานะนะคะ แล้วโปรตีนนั้นแหละค่ะก็เอาไปสร้างเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์นั่นเองค่ะ หรือของพืชก็ได้นะคะ แล้ว ดี เอ็น เอ เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ การเปลี่ยนแปลงของ ดี เอ็น เอ เนี่ยก่อให้เกิด mutation นะคะ หรือก่อให้เกิดการกลายพันธุ์เนาะ ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะ เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมขึ้นมานะคะ ทีนี้อันนี้ครูจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่ยากขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ชื่อว่า the Central Dogma Central Dogma ก็คือการแสดงออกของยีนนะคะ ยีนจะแสดงออกได้อย่างไร อ้าว ยีนแสดงออกยังไงเหรอคะ ก็คือสมมุติครูมียีนที่ควบคุมหนังตาอยู่ ก็คือมีหนังตาหนึ่งชั้นกับหนังตาสองชั้น แล้วยีนตัวนั้นจะแปลงไปเป็นโปรตีนได้อย่างไรนะคะ ก็คือจะต้องผ่านสองกระบวนการหลักๆนะคะ กระบวนการแรกชื่อว่า transcription กระบวนการที่สองชื่อว่า translation เดี๋ยวครูต้องมาพูดถึงตัว central dogma นะคะ จริงๆ central dogma ไม่ได้มีสองกระบวนการนะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มให้นะคะ central dogma จริงๆแล้วเริ่มจาก ดี เอ็น เอ นะคะ ดี เอ็น เอ สามารถจำลองตัวเองได้ เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ replication ถูกไหมอ่ะ replication ตรงนี้นะคะ ดี เอ็น เอ replication อันนี้ครูเพิ่มมาอีกหนึ่งกระบวนการแล้วค่ะ คือการที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยจำลองตัวเองนะคะ นี่คือกระบวนการที่หนึ่ง ดี เอ็น เอ replication ดี เอ็น เอ นะคะมีสองสายเนาะ แล้วก็มีเบสที่เข้าคู่กันเป็นแบบ complementary base pair ก็คือจะเข้าคู่กันแบบเบสคู่สมนะคะ A เข้าคู่กับ T T กับ A G กับ C แล้วก็ C กับ G ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ค่ะ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ อาร์ เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ในที่นี้ชื่อว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ M ย่อมาจาก messenger ค่ะ อ่าเป็น messenger อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็คือเนี่ยเปลี่ยน ดี เอ็น เอ มาเป็น อาร์ เอ็น เอ เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกนะคะว่าเปลี่ยนได้ยังไง แล้วอย่าลืมนะคะ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมีเบส T แต่ อาร์ เอ็น เอ ของเราไม่มีเบส T ก็คือมีเบส U เข้ามาแทน เห็นไหมคะ เนาะนี่คือข้อแตกต่างกันเลย การที่ ดี เอ็น เอ เปลี่ยนมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราเรียกว่า transcription หรือว่าการถอดรหัสนั่นเองค่ะ แล้วจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะจะเปลี่ยนไปเป็นโปรตีนค่ะ โปรตีนหรือว่าโพลีเปปไทด์คำเดียวกันเนาะไม่ต้องตกใจนะคะ จะเรียกโปรตีนเรียกโพลีเปปไทด์ก็ได้นะคะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เปลี่ยนมาเป็นโปรตีนแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่า translation หรือว่าการแปลรหัสนั่นเอง เพราะว่า translate แปลว่า แปลใช่ไหมคะ translation ก็คือแปลรหัสค่ะ คือเปลี่ยนรหัสพวกนี้ค่ะ รหัสพันธุกรรมคือ A U G A U C C G อะไรพวกเนี้ยให้มาอยู่ในรูปของกรดอะมิโน อย่างเช่นตัวแรกก็คือเมทไทโอนีนนะคะ เนี่ย เซอรีนมาแบบนี้เนาะ ถ้า stop แบบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่ารหัสนี้เป็นรหัสหยุดค่ะ บอกให้หยุด หยุดก็คือ ห้ามสังเคราะห์กรดอะมิโนต่อไป ก็คือโปรตีนเนี่ยจะมีแค่สามกรดอะมิโน เนาะพอเจอรหัสหยุดเข้าไปเราก็สังเคราะห์กรดอะมิโนไม่ได้ ถูกไหม อันนี้คือ สาม กระบวนการหลักๆนะคะ คือ ดี เอ็น เอ replication transcription แล้วก็ translation เราจะต้องเริ่มต้นจาก ดี เอ็น เอ จาก ดี เอ็น เอ มาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยถึงจะเป็นโปรตีนได้ แล้วโปรตีนนี้ก็จะไปควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ไปสร้างสารต่างๆ ที่แสดงออกลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเอง อย่างเช่นไปสร้างสารที่บ่งบอกว่าบุคคลคนนี้จะต้องมีตาสองชั้นนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ครูจะมาเริ่มกระบวนการแรกนะคะ ก็คือ ดี เอ็น เอ replication หรือว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ นั่นเองนะคะ การจำลอง ดี เอ็น เอ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ สาม ทฤษฎีหลักๆนะคะที่เขาเสนอมาเนาะครูให้สาย ดี เอ็น เอ สีฟ้าเนี่ยเป็นสายแม่ก็คือเป็นสายแม่แบบนะคะเป็นสายเริ่มต้น แล้วก็สีเหลืองเนี่ยเป็นสายใหม่ที่สร้างขึ้นนะคะ parental ดี เอ็น เอ ก็คือสายแม่แบบเนาะเป็นสีฟ้า first replication ก็คือการจำลอง ดี เอ็น เอ ครั้งแรก second replication ก็คือการจำลอง ดี เอ็น เอ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกก็คือมาจากสาย parental ดี เอ็น เอ เลย แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยก็จะมาจากสายลูกอีกทีหนึ่งนะคะ จะเรียกว่าเป็นสายหลานก็ได้เนาะ ทฤษฎีที่เขาเสนอมานะคะ บอกว่า เอ๊ะ ตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมีการจำลองยังไงนะคะ มีอยู่ สาม ทฤษฎีด้วยกันค่ะ ทฤษฎีแรกก็คือ conservation ค่ะ ทฤษฎีที่ สอง ก็คือ semi conservation แล้วก็อันที่ สาม นะคะคือ dispersive แล้วทฤษฎีไหนล่ะที่ถูกต้องที่สุดนะคะ อ่ะ เรามาดูทฤษฎีแรกก่อนนะคะ conservation conservation ตรงนี้นะคะ conserve แปลว่าการรักษาหรือว่าการอนุรักษ์ไว้ใช่ไหมก็คือถ้าสายเริ่มต้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ สายลูกที่ออกมาเนี่ยก็ยังคงสีน้ำเงินของคุณแม่อ่ะของของสายแม่แบบนะคะ ไม่เรียกคุณแม่ ของสายแม่แบบไว้อยู่ แล้วก็สร้างสายใหม่สีเหลืองขึ้นมา สีเหลืองเวลาแบ่งตัวออกไปอ่ะก็จะได้สีเหลืองทั้งหมด แต่สีเนี้ยเวลาสร้างก็จะสร้างได้ทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง นะคะอันนี้เป็นแบบ conservation แต่ถ้าเป็น semi conservation ก็คือเริ่มจากสายแม่แบบสีฟ้านะคะ โดยที่ตัวสายสีฟ้าเนาะ จะแบ่งสายสีฟ้ามาตรงนี้สายหนึ่งมาตรงนี้สายหนึ่งแล้วก็สร้างสายใหม่นะคะ ที่เป็นสายสีเหลืองเนี่ยมาเห็นไหมดังนั้นสายลูกจะประกอบไปด้วยสายเก่าหนึ่งสายก็คือสายสีฟ้า แล้วก็สายใหม่หนึ่งสายก็คือสายสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ก็แบ่งออกไปอีกเห็นไหมได้เป็นแบบนี้ นะ semi conservative ต่อไป dispersive นะคะ dispersive ก็คือนี่สายแม่แบบค่ะเป็นสีฟ้า สายลูกที่สร้างเอามีทั้งฟ้าปนเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นหลานที่สร้างก็ฟ้าปนเหลืองหมดเลย ดังนั้นทฤษฎีไหนถูกต้องที่สุดนะคะ จริงๆแล้วคำตอบก็คือทฤษฎีนี้ค่ะ semi conservation นะคะ หรือว่า conservative แปลว่า อนุรักษ์ใช่ไหม conservative แปลว่าอนุรักษ์ semi แปลว่ากึ่งหนึ่ง ก็คืออนุรักษ์ไว้กึ่งหนึ่ง หมายความว่ายังไงนะคะ ดูจากสายลูกตรงนี้ค่ะ อนุรักษ์สายเก่าไว้สายหนึ่งก็คืออนุรักษ์ไว้กึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ สายเก่าเป็นสีฟ้า สายใหม่เป็นสีเหลือง โอเค ดังนั้นโมเลกุล ดี เอ็น เอ ที่สร้างขึ้นใหม่นะคะจำไว้เสมอว่าจะประกอบไปด้วยสายเก่าหนึ่งสาย แล้วก็สายใหม่อีกหนึ่งสายนั่นเองค่ะ เรามาดูกระบวนการนะคะของ ดี เอ็น เอ replication นะ อันนี้เป็นกระบวนการแบบง่ายๆนะคะ ที่ครูจะเอามาอธิบายเนาะ ตอนนี้ ในความรู้ของเราเราจะต้องรู้แล้วว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยประกอบไปด้วย polynucleotide สองสายนะคะ ที่เรียงกับหัวกับหางเราเรียกว่าเป็นแบบ anti-parallel นะ ก็คือถ้าสายสีชมพูนะคะ เริ่มต้นที่สาม prime แล้วไปจบที่ห้า prime สายสีฟ้านะคะจะต้องเริ่มต้นที่ห้า prime แล้วก็ไปจบที่สาม prime ค่ะ การสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่นะคะะถ้าตรงนี้นะเป็นสายเก่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นสายเก่าถูกไหมการสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่เนี่ยเราจะต้องมีการแยก ดี เอ็น เอ สายเก่าก่อน คือแยกสองสายให้กลายเป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ ให้ให้ ให้เขาแยกออกจากกันแบบนี้เนาะเนี่ย ปกติเขาจะพันเป็นเกลียวแบบนี้ถูกไหมทีนี้เราก็ให้เขาแยกแบบนี้ค่ะเนี่ยแยกออกจากกัน แล้วค่อยสร้างสายใหม่ขึ้นมาเห็นไหมสายใหม่สายใหม่ก็คือสีชมพูนะคะ ตามที่ครูวาด แต่ว่าภาพนี้ค่ะ สายใหม่ก็คือตัว สีนี้ค่ะ อาจจะบอกว่าเป็น น้ำเงินเข้มนะคะ สีนี้สายใหม่เห็นไหม ดี เอ็น เอ สายใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ ดี เอ็น เอ สายใหม่เหมือนกันค่ะ ตัว ดี เอ็น เอ สายใหม่สังเกตทิศทางนิดนึงนะคะ เขาจะสร้างจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime เสมอนะคะ ของสายใหม่ด้วยนะ นี่ สายใหม่ตรงนี้เริ่มจาก ห้า prime ใช่ไหม ไป สาม prime สายใหม่ตรงนี้ก็ต้องเริ่มจาก ห้า prime นะคะ เนี่ย แล้วไป สาม prime เห็นไหม คือทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่าดูตรงนี้ ถ้าสายเก่าตรงนี้นะคะ เริ่มจาก สาม prime ถูกไหม แล้วไปจบที่ ห้า prime สายใหม่นะ จะต้องสร้างจาก ห้า prime ไป สาม prime ก็คือจะเริ่มจากตรงปลายนี้เลยเห็นไหม เพราะสองสายนี้ต้องเรียงแบบ anti parallel หรือว่า anti parallel นั่นเองนะคะ ถ้าสายนี้เริ่มจาก สาม prime ตรงนี้คุณต้องเริ่มจาก ห้า prime โอเค อันนี้ก็คือเคลื่อนที่เข้าไปใช่ไหมคะ เข้าไปตรงจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เราเรียกว่า replication fork ค่ะ อ่ะ replication fork นะคะ นี่ เคลื่อนที่เข้าไปหา replication fork แต่ตรงนี้ค่ะ สายนี้จบที่ ห้า prime นะ แต่ว่าเริ่มต้นที่ สาม prime เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น ห้า prime และตรงนี้ สาม prime ใช่ไหม เนี่ยมันต้องสลับกันแบบนี้นะคะ สายนี้จะเคลื่อนที่ออกจาก replication fork ค่ะ อย่าลืมนะคะ การสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่จะต้องสร้างจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime ของ ดี เอ็น เอ สายใหม่เสมอนะคะ เสมอเลยนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย สายที่มันสร้างเข้าหา replication fork ตรงนี้นะคะ มันเป็นสายที่แบบไม่ตะกุตะกะเลยนะคะ เป็นสายที่แบบ เป็นสาย ดี เอ็น เอ สายใหม่ที่แบบยาวต่อเนื่องนะคะ สายนี้เรียกว่า leading strand ค่ะ ตรงนี้นะ leading strand แต่ถ้าเป็นสายใหม่ที่สร้างออกจาก replication fork นะคะ จะเป็นสายที่ตะกุตะกะก็คือไม่ต่อเนื่องเนาะ เราเรียกว่า discontinue หรือว่าเรียกว่า lagging strand ค่ะ ดังนั้นถ้าเคลื่อนที่เข้าหา replication fork จะเป็นสายที่ชื่อว่า leading strand แต่ถ้าออกจาก replication fork เราจะเรียกว่าเป็น lagging strand ค่ะ นี่นะคะคือ replication fork นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกระบวนการนะคะ จริงๆในเรื่องของ ดี เอ็น เอ replication เนี่ยกระบวนการก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่อาจจะมีตัวเอนไซม์นะคะ เอนไซม์เนี่ยชื่อค่อนข้างยาวเนาะบางทีแล้วก็มีเอนไซม์เยอะมากที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจำลอง ดี เอ็น เอ นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจอ่ะครูก็ว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปนะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากเอนไซม์ตัวที่หนึ่งเลย จำที่ครูบอกได้ไหมคะว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ เนี่ย เวลาเราจะสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่นะคะ เราจะต้องมีการแยกสายเก่าออกจากกันก่อนนะคะ เอนไซม์ตัวที่หนึ่งชื่อว่า Helicase นะคะ Helicase ทำหน้าที่ในการแยกสาย ดี เอ็น เอ นะคะ ดี เอ็น เอ สายเก่าให้เป็นสีน้ำเงินนะ แล้ว ดี เอ็น เอ สายใหม่เนี่ยจะเป็นสายสีฟ้านะคะ นี่คือสายเก่าค่ะ สีน้ำเงิน แล้วนี่คือสายใหม่นะคะ สีฟ้า ทีนี้เอนไซม์ Helicase นะคะ จะทำหน้าที่แยกสาย ดี เอ็น เอ หรือว่าคลายเกลียว ดี เอ็น เอ ออกจากกันนะคะ สังเกตว่าตอนแรก ดี เอ็น เอ มันจะยาวแบบนี้เนาะ คู่ขนานกันไปแบบนี้ พอแยกปุ๊บก็จะกลายเป็นภาพนี้ค่ะ มันจะมีจุดหนึ่งที่สาย ดี เอ็น เอ ถูกแยกออกจากกันก็คือจะโป่งออกแบบนี้ เพื่อที่จะเริ่มต้นในการสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่นั่นเองค่ะ โอเคไหม เอนไซม์ตัวที่หนึ่งนะคะ Helicase คลายเกลียวหรือว่าแยกสาย ดี เอ็น เอ ค่ะ ต่อไปเอนไซม์ตัวที่สองนะคะ ชื่อว่า เอส เอส บี นะคะ เอส เอส บี จริงๆย่อมาจาก Single Strand Binding Protein นะคะ เป็นโปรตีนสีเทาๆเนี่ยค่ะ โปรตีนสีเทาๆจะทำหน้าที่จับกับ ดี เอ็น เอ สายเก่าทั้งสองสายเลย ทำหน้าที่ในการบอก ดี เอ็น เอ สายเก่าว่า เฮ้ย ไม่ต้องมาจับกันอีกนะ ก็คือถ้าคุณแยกออกจากกันแล้วนะคะ ให้แยกออกจากกันต่อไปนะคะ ห้ามมาพันเกลียวหรือว่าห้ามมาจับกันอีกนั่นเองเนาะ เอนไซม์ตัวที่สามนะคะ ที่มีบทบาทก็คือ primase ค่ะ primase จะทำหน้าที่ในการสร้าง primer primer ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่นะคะ จริงๆ primer ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็น เอ primer นะ เขาบอกว่า อ้าว ตอนนี้จะสร้าง ดี เอ็น เอ ไม่ใช่เหรอ ทำไมตัวเริ่มต้นต้องเป็น อาร์ เอ็น เอ ด้วย จริงๆก็มีคนเสนอ ความคิดนะคะ ขึ้นมามากมายเลย แต่ที่ครูไปอ่านเจอนะคะ มี paper หนึ่งเนาะ เขาบอกว่าตัว อาร์ เอ็น เอ เนี่ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะสลายตัวได้ง่าย หรือกำจัดออกได้ง่ายนะคะ แล้วสุดท้ายตัว primer ตัว primer สีแดงๆเนี่ย ก็จะถูกกำจัดออกอยู่ดี เพราะว่าเป็น อาร์ เอ็น เอ แต่จริงๆแล้วเราต้องการแค่ ดี เอ็น เอ ใช่ไหม ถ้าเราเอาสีแดงที่เป็น อาร์ เอ็น เอ เข้าไปด้วยเนี่ย มันก็ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ที่บริสุทธิ์ หรือว่าเป็น ดี เอ็น เอ เพียวๆ ถูกไหมคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ต้องกำจัด อาร์ เอ็น เอ primer ออกไปอยู่ดีนะคะ โอเค ตัวที่สามนะคะ ชื่อว่า enzyme primase ทำหน้าที่สร้าง primer นะคะ แล้ว primer เป็น อาร์ เอ็น เอ ด้วย ที่สำคัญ primer เป็นจุดเริ่มต้นของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่นะคะ แล้ว ดี เอ็น เอ สายใหม่เนี่ยจะถูกสังเคราะห์จากปลายห้า prime ไปสาม prime นั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราสร้าง primer ได้แล้วนะ ตัวที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่ คือเอานิวคลีโอไทด์มาต่อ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 กันเป็น ดี เอ็น เอ สายใหม่เนี่ย ชื่อว่า ดี เอ็น เอ polymerase สาม ตัวนี้ค่ะ นี่ ตัวที่สี่ เอ่อ ตัวนี้ย่อมาจาก polymerase นะคะ ชนิดที่สาม เนาะ มี สาม ชนิดค่ะ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าชนิดที่สามเนี่ย จะทำหน้าที่ในการหยิบเอานิวคลีโอไทด์นะคะ มาต่อต่อกันกลายเป็น ดี เอ็น เอ สายใหม่ก็คือสายสีฟ้านั่นเองเนาะ ทีนี้อย่างที่ครูพูดไปตั้งแต่ตอนแรกนะ replication fork ของเราอยู่ตรงไหน replication fork ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ดี เอ็น เอ สายใหม่เนี่ย จะถูกสร้างเข้าหา replication fork กับออกจาก replication fork นะคะ ตัวที่เข้าหา replication fork เนี่ย จะเป็นสายที่เรียกว่า leading strand คือเป็นสายแบบต่อเนื่องนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ แต่ตัวที่ออกจาก replication fork เป็นสายที่เรียกว่า lagging strand นะคะ ก็คือไม่ได้ต่อเนื่องตะกุตะกะนะ ตะกุตะกะในที่นี้เพราะว่าเขาสร้าง primer เนี่ยหลายตำแหน่งเหลือเกิน เห็นไหมคะ พอสร้าง primer ตำแหน่งใหม่นะคะ สายสายใหม่ที่สร้างก็สั้นแค่นี้ พอมาสร้าง primer ตรงนี้อีก สายใหม่ที่สร้างก็สั้นแค่นี้นะคะ ไม่ไม่ค่อยยาวต่อเนื่องสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าเป็นสาย lagging strand สายที่ตะกุตะกะตรงเนี้ย ดี เอ็น เอ จะแบ่งออกเป็นท่อนๆ เห็นไหมคะ ท่อนนี้กับท่อนนี้เนาะ อันนี้คือ ดี เอ็น เอ สายใหม่นะคะ ดี เอ็น เอ สายใหม่ที่แบ่งออกเป็นท่อนๆนี้เราเรียกว่าเป็น Okazaki fragment นะคะ นี่ Okazaki fragment จริงๆ ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ Okazaki fragment fragment แปลว่าท่อนๆ เนาะ แล้วอย่าลืมนะว่าการสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่จะต้องมีทิศจาก ห้า prime ไป สาม prime เสมอนะคะครูขออนุญาตลบนะ ทิศรู้ได้ยังไงคะ ก็คือถ้าตรงนี้จบที่ ห้า prime สายใหม่ต้องจบที่ สาม prime ถูกไหมคะ ดังนั้นสายที่ออกจาก replication fork ตรงนี้นะคะ ทิศจะเป็น ห้า prime ไป สาม prime สายที่เข้าหา replication fork นะคะ ตรงนี้จะต้องเป็น ห้า prime ตรงนี้เป็น สาม prime ค่ะ จริงๆ สายที่เข้าหา replication fork เขาก็มี primer นะ แต่ว่าภาพนี้เขาไม่ได้แสดงให้เห็นเนาะ เพราะว่ามีตัวนี้ค่ะ บังไว้ตัวเนี้ย เห็นไหม ก็คือตัวนี้เป็นตัว primer นะคะ นี่ เข้าหา replication fork นะคะ ก็เข้าไปด้านนี้เนาะ แต่ถ้าออกจาก replication fork แบบนี้ก็จะมี primer หลายจุดหน่อย คือสีชมพูตรงนี้นะคะ เนี่ย โอเคไหม แล้วทีนี้นะคะ สร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ขึ้นมาแล้วอย่างที่ครูบอกว่าจะต้องมีการกำจัด primer ออกไปนะคะกำจัดตัวสีแดงๆออกไป อะไรเป็นตัวกำจัด ตัวกำจัดก็คือ ดี เอ็น เอ polymerase อ่ะเป็นเอนไซม์ตัวที่เท่าไหร่แล้วคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่สาม primase ใช่ไหม ตัวที่ สี่ นี่ ดี เอ็น เอ polymerase ตัวที่ ห้า นะคะ ตัวที่ ห้า คือ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง หรือ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นะคะ ตัวเลขเนี่ยจะเขียนเป็นเลขโรมันแบบนี้เนาะ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นะคะทำหน้าที่กำจัด primer ค่ะ อ่ะกำจัดหรือว่าตัด primer ทิ้งไปนั่นเองค่ะ โอเค แล้วทีนี้อย่างที่ครูบอกนะคะว่า ดี เอ็น เอ สายใหม่เนี่ย ถ้าเป็นสายของ lagging strand นะคะ มันจะตะกุตะกะแบบนี้ไม่เชื่อมต่อกัน แล้วก็จะมีเอนไซม์ตัวที่ หก ค่ะ ชื่อว่า ดี เอ็น เอ ligase นะคะ เอามาเชื่อมสาย Okazaki fragment ให้เชื่อมต่อกันนั่นเอง ดังนั้นมี หก เอนไซม์นะคะ ครูก็ฝากไปทบทวนด้วยนะคะ ว่ามีเอนไซม์อะไรบ้างเนาะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ครูได้พูดจบแล้วในเรื่องของ ดี เอ็น เอ replication แล้วก็คือการที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยจำลองตัวเองนะคะ แล้วก็จำลองตัวเองเป็นแบบ semi conservative หรือว่า semi conservation ด้วย ก็คือเวลาสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ขึ้นมานะคะ ดี เอ็น เอ สายใหม่จะต้องประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ สายเก่า หนึ่ง สายเนาะ แล้วก็สายใหม่ หนึ่ง สายนั่นเอง ต่อไปจะเป็นกระบวนการที่เรียกว่า transcription หรือกระบวนการถอดรหัสพันธุกรรมนะคะ transcription เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องเริ่มจาก ดี เอ็น เอ เนาะ แล้วก็ต้องทำให้กลายเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือย่อมาจาก messenger อาร์ เอ็น เอ นั่นเอง จริงๆ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม ชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวครูให้ความรู้ตรงนี้เลย อันที่หนึ่งเรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะทำหน้าที่ในการ copy รหัสนะคะ แปลรหัสจากสาย ดี เอ็น เอ มาอยู่ในตัวมัน เพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นโปรตีนต่อไปเนาะ แล้วก็มี ที อาร์ เอ็น เอ นะคะ T ย่อมาจาก transfer ค่ะ transfer แปลว่าขนส่งนะคะ ที อาร์ เอ็น เอ จะทำหน้าที่ขนส่งกรดอะมิโนนะคะ ในกระบวนการ translation หรือว่าการแปลรหัสพันธุกรรม เดี๋ยวจะเป็นกระบวนการที่ สาม ที่ครูจะพูดหลังจากนี้นะคะ แล้วก็มี R เล็กนะคะ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ จะเกี่ยวข้องกับการสร้างไรโบโซมนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนนั่นเองค่ะ อันนี้คือ อาร์ เอ็น เอ สาม ชนิดเนาะ เรามาดูกันนะคะว่ากระบวนการถอดรหัสเนี่ยหรือ transcription เริ่มอย่างไร ก็คือเนี่ยค่ะครูจะมี ดี เอ็น เอ transcription ก็คือการเอา ดี เอ็น เอ แปลงมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็คือแปลงมาเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวกระบวนการ translation ครูยังไม่พูดนะคะ ครูจะพูด transcription ก่อนนะ แต่ตัว translation ก็คือการเอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาแปลงเป็น polypeptide หรือว่าโปรตีนนั่นเองนะคะ สิ่งที่ครูจะพูดก็คือจะถึงขั้นนี้นะคะ transcription ก็จะถึงแค่นี้ค่ะ จะเกิด transcription ได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ จะต้องมีการแยกสาย ดี เอ็น เอ ออกจากกันก่อน ดี เอ็น เอ เนี่ยจากเดิมเป็นสองสายแบบนี้ค่ะ จะถูกแยกออกจากกันให้กลายเป็นแบบนี้ แล้ว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่สร้างเนี่ยเป็นสายสีแดงนะคะ จะเลือกเอา ดี เอ็น เอ สายใดสายหนึ่งเป็นแม่แบบ อย่างเช่น สายสีแดงนะคะคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะ นี่นะคะ เอาสายไหนเป็นแม่แบบคะ สายบนหรือว่าสายล่าง เอา ดี เอ็น เอ สายไหนเป็นแม่แบบ เอาสายล่าง เห็นไหมคะว่าเหมือนเดิมนะคะ หลักการของชากาฟก็คือ A จะต้องเข้าคู่กับ T นะ แล้วก็ G เข้าคู่กับ C นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ดี เอ็น เอ เริ่มมาจาก T A C T A G A G C A T T เวลาสร้างเป็นตัว อาร์ เอ็น เอ นะคะ อ่าสร้าง อาร์ เอ็น เอ อะไรคู่กับ T ก็คือ A ถูกไหม อะไรคู่กับ A ก็คือ T แต่อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะสร้างเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่ง อาร์ เอ็น เอ เนี่ยไม่มีเบส T แต่มีเบส U เข้ามาแทนเนาะ หนูก็เปลี่ยนจากเบส T เป็นเบส U นั่นเองค่ะ อะไรเข้าคู่กับ C ก็คือ G อะไรเข้าคู่กับ T ก็คือ A อะไรเข้าคู่กับ A ก็คือ U นะคะ เพราะตอนนี้เราจะสร้างเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ จะไม่มี T อีกต่อไป จะมีแค่สี่ตัวก็คือ A C G แล้วก็ U โอเค นี่คือสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แบบนี้ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ transcription หรือการถอดรหัสนะคะ จริงๆมีอยู่ด้วยกัน สาม ระยะนะคะ ระยะที่ หนึ่ง เรียกว่า transcription initiation ก็คือกระบวนการเริ่มต้นของการถอดรหัส กระบวนการที่ สอง คือ transcription elongation ก็คือการขยายยาวออกไปของสาย อาร์ เอ็น เอ ก็คือการเริ่มสร้างสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ จะสร้างต่อไปได้เรื่อยๆไหมก็คือไม่นะคะ จะต้องมีการสิ้นสุดหรือการหยุดนั่นเอง เราเรียกว่า transcription termination termination แปลว่าสุดท้ายนะคะ ก็คือสิ้นสุดการถอดรหัสนั่นเองค่ะ ตัว transcription นะคะ จริงๆ แล้วจะมีเอนไซม์ที่สำคัญอยู่หนึ่งตัวนะคะ ก็คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase คุ้นๆไหมคะ เมื่อกี้ที่ครูพูดถึงการจำลองตัวของ ดี เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ replication เนี่ย จะอาศัยเอนไซม์ที่สำคัญคือเอนไซม์ที่สร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ นำนิวคลีโอไทด์มาต่อให้เป็น ดี เอ็น เอ สายใหม่ เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ polymerase สาม ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น transcription ปุ๊บ จะเรียกว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase transcription นะคะ ไม่จำเป็นต้องมี primer นะ แต่ถ้าเป็น ดี เอ็น เอ replication อันนี้จะต้องมี primer ด้วยนะคะ ดังนั้น transcription enzyme ที่ใช้เนี่ยจะน้อยกว่า ดี เอ็น เอ replication มาก ๆ เลย ดี เอ็น เอ replication มีตั้ง หก ตัวใช่ไหมที่ครูพูดเมื่อกี้ แต่ถ้าเป็น transcription เอาหลักๆ ง่าย ๆ เลยก็คือมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยค่ะ ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะ เอนไซม์ที่ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase นี้เป็นเอนไซม์ที่จะไปจับกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบนะคะ ดี เอ็น เอ แม่แบบเนี่ยจะถูกแยกออกจากกันเนาะ จากการที่มันพันเกลียวกันอยู่เนี่ยมันจะถูกแยกออกจากกันเนาะทำให้ ดี เอ็น เอ เนี่ยคลายเกลียวออกนะคะ หรือแยกออกจากกัน แล้วถึงจะเริ่มสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะคะ ที่สำคัญจะต้องมีเอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ polymerase ก่อนนะ แล้วอย่าลืมนะคะ เวลาสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จริงๆ ตรงนี้ต้องเขียน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะ เพื่อความ specific หรือความจำเพาะเข้าไปนะคะ การสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็จะเหมือนกับการสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่เลยค่ะ ก็คือทิศทางเนี่ยจะต้องไปจาก ห้า prime นะคะ เริ่มต้นจาก ห้า prime ไป สาม prime ของสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมนะ ถ้าตำแหน่งไหนของ ดี เอ็น เอ นะคะเป็น T เนาะะอย่าลืมว่าต้องเข้าคู่กับ A ถ้าตำแหน่งไหนของ ดี เอ็น เอ เป็น U นะคะ เออของโทษค่ะ ของ ดี เอ็น เอ เป็น A ตรงนี้นะคะ สาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สายใหม่ที่สร้างเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นเบส U ด้วย ถูกไหมอย่างตัวนี้นะคะ สายล่างเนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ สายบนเนี่ยเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เป็น A C C A T C A เข้าคู่กับ U เห็นไหม C เข้าคู่กับ G C เข้าคู่กับ G A คู่กับ U T คู่กับ A C G A U แบบนี้นะคะ อันนี้คือสายที่เราต้องการที่จะไปสร้างเป็นโปรตีนต่อไป เรียกว่าสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ แล้วก็ทิศของอสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถ้าเทียบกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบก็จะแตกต่างกันนะคะ ดูจากตรงนี้ก็ได้ ดี เอ็น เอ ตรงนี้เริ่มจาก สาม prime นะคะ เวลาสร้างเนี่ยสาย อาร์ เอ็น เอ จะต้องไปทางนี้นะ เพราะว่าสายใหม่ที่สร้างต้องมีทิศ ห้า prime ไป สาม prime ของของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สายใหม่ตรงนี้เสมอนะคะ ก็คือตรงนี้จะเริ่มจาก ห้า แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ สาม prime นั่นเองเนาะ แล้วเวลาการสร้างนะคะ ก็สร้างเหมือนกับ ดี เอ็น เอ เลยค่ะ ก็คือเอานิวคลีโอไทด์แต่ตรงนี้เขาเขียนแค่เบสนะคะ เอานิวคลีโอไทด์มาต่อ เห็นไหม อย่างตัวต่อไปที่จะเอามาต่อกับ T ก็ต้องเป็น A นะคะ ตัวต่อไปที่จะเอามาต่อก็ต้องเป็น G แบบนี้นะคะ เอาแบบง่ายๆเลย แล้วเอนไซม์ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ก็คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase นั่นเองค่ะ